มาค่ะ วันนี้จะมาค่ำหน่อยนะคะ ช่างซ่าจะมา แนะนำงาน DIY แบบหนึ่งให้ดูนะคะ ว่าช่างซ่าทำยังไงนะคะ มาค่ะ อันนี้คือลูกค้านะคะ ต้องการ เอี้ยมสไตล์นี้นะคะ มันจะเป็น ผ้า อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นอะไรนะคะ คล้ายๆมี DIY แบบ ชุดที่แบบมันล้าสมัยแล้วอะค่ะ คือมา adapt ใหม่อะค่ะ เอาแขนนี้ออก คือกวานตามจุดที่ช่างซ่าทาบแบบไว้นี่นะคะ เนี่ยค่ะ แต่เราทาบก็จริง แต่ทีนี้ก่อนจะตัดนะคะ ให้เราเหลือจากขอบเนี่ยประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราจะเหมือนเหลือตะเข็บไว้ให้เรากุ้นนะคะ เวลาเราเย็บเข้าไปข้างในให้มันได้รอยนี้ แต่ถ้าเราตัดเท่านี้เลย เวลาเราเย็บไปอันนี้จะเล็กลงค่ะ เราต้องเผื่อนะคะ เผื่อสักครึ่งนิ้วนะคะ รอบๆก่อนจะตัดนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือด้านหลังนะคะ จะเว้าลงมาเท่าไหร่ก็เหมือนกันนะคะ ตัดก็เหลือครึ่งนิ้วเหมือนกันนะคะ เหลือไว้เราเย็บตะเข็บเข้านะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือตามรอยนี้เลยอะค่ะ เห็นไหม รักแร้อะไรเงี้ย ที่เหลือก็คือ ตัดออก เนี่ยค่ะ นะคะ มันก็จะเป็นสไตล์นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวช่างซ่าจะถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ลูกค้าต้องการทรงนี้ค่ะ ผ้าทรงนี้ แกะแบบเลยนะคะ อันนี้คือ ชุดนี้คือช่างคือลูกค้าน่ะ เอามาเป็นแบบนะคะ เนี่ยกระโปรงชุดนี้นะคะ เป็นแบบเลยนะคะ อยากได้สไตล์นี้ว่างั้น ทีนี้ก็เอาผ้ามาอะแดปนะคะ หน้าหลังปึ๊บ เดี๋ยวช่างซ่าจะสาธิตนะคะ หลังจากที่เรามาร์กไว้แล้วนะคะ เราก็ตัดค่ะ ตัดตามรอยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ นี่คือช่างซ่าทำแล้วนะคะ แต่ยังไม่เก็บรายละเอียด แต่เป็นรูปทรงไว้แล้วนะคะ เพราะว่า สไตล์ของเขาก็จะเป็นเสื้อธรรมดาอย่างนี้ค่ะ แต่ช่างซ่าทาบแล้วก็ ตัดแล้วก็มาทำอะค่ะ อันนี้คือตัวที่ได้รูปร่าง 80% แล้วนะคะ เหลือแต่เย็บมุมเย็บอะไรค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะมีผ้าซับนะคะ เพราะว่าผ้าบาง เนี่ยค่ะ นี่คือแผ่นหลังนะคะ แผ่นหลังที่ช่างซ่าทาบอะค่ะ ช่างซ่ากำลัง DIY ให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าหลากสไตล์อะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คอ เหมือนแบบไหมคะ อันนี้คือแผ่นหลังนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จากเสื้อธรรมดาเรามาแต่งเก๋ๆเป็นชุดเดรสเก๋ๆให้ลูกค้านะคะ ของหุ่น คือเปลี่ยนทรงสไตล์ที่ว่าบ้านๆพื้นๆเปลี่ยนเป็น สาวน่ารักได้เลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้อีกนะคะ ลูกค้าต้องการแบบนี้นะคะ ทีเนี้ย เนี่ยค่ะ ทีนี้มันเป็นโจทย์ให้ช่างซ่าแล้วทีเนี้ย โจทย์ให้ช่างซ่า โจทย์ให้ช่างซ่าก๊อปปี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างซ่าจะเอาทรงนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จทรงนั้นเสร็จนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ ก็คงจะกว้านลึกลงมานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คืออยากได้ทรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกัน เราก็ดูว่ามันลึกลงมาเท่าไหร่นะคะ จากแบบให้เราวัดนะคะ เนี่ยค่ะ งาน DIY แบบว่าจาก ผ้าที่แบบเป็นชุด ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ เฉยๆแบบนี้นะคะ เปลี่ยนสไตล์ตามที่ลูกค้าจ้างทำนะคะ มีไอเดียนะคะ ก็จะทรงหวานเซ็กซี่ เปลี่ยนแนวไปเลยค่ะ จากที่เป็นสาวออฟฟิศ ธรรมดาเรียบร้อยเรียบร้อยอะค่ะ ก็จะออกเป็นแนวเซ็กซี่ให้ลูกค้าค่ะ เนี่ยค่ะ <chuckles> ช่างซ่ามาแนะนำ ช่างซ่ากำลังออกแบบDIY ให้ลูกค้านะคะ ตามใจลูกค้านะคะ อันตัวนี้คือ เก็บรายละเอียดนะคะ ข้างในจะมีซับเนี่ยค่ะ แล้วก็รีดลงนะคะ คือ พวกขอบพวกอะไรนะคะ พวกขอบพวกอะไรอย่างเงี้ย เราต้องดูนะคะว่า original ของเขาเป็นยังไงนะคะ หมายถึงแบบที่เข้ามาให้ก๊อปปี้อ่ะ ถ้าเป็นไปได้ใส่ซับใส่อะไรอ่ะ ให้เป็นคล้ายๆของลูกค้านะคะ ให้เป็น original งานก๊อปปี้เนาะ เนี่ยค่ะ อย่าให้ล้างนะคะ ผ้าข้างในนี้ต้องบานไปกับเนื้อลูกค้านะคะ เราไปโค้งริมแล้วก็ดูว่าเขาตึงไปกับเนื้อลูกค้าหรือเปล่า ดู original ที่เราแกะออกมานะคะ จำเอานะคะ งาน DIY ส่วนมากจะใช้ความจำแล้วก็ คิดไอเดียสร้างสรรค์แล้วก็พยายามทำตามแบบของเขามากที่สุดนะคะ ต้องดูของเดิม original เขาอย่าเพี้ยนเพี้ยนก็อย่าเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้สังชาก็จะมาออกไอเดียจากชุดออฟฟิศทื่อๆนะคะ ขาวทื่อๆก็จะมาเป็น สไตล์หวานแหววนะคะ เป็นสไตล์ฮาวายอะไรเก๋ๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวสังชาทำให้ดูนะคะ